อ่าสวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีนะครับทุกคน ก่อนอื่นมาพูดว่าเราไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะอ่ะเปิดรายการก่อน สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาชมกับรายการเรื่องเล่าชวนหลอนนะครับทุกคน อี พี ถัดไป อี พี นี้จะพูดถึงเรื่องของ วันก่อน วันก่อนได้ลงคลิป ได้ลงคลิปเกี่ยวกับ ไปกู่เจ้าหลวง ไปไหว้กู่เจ้าหลวงมา ก็จะมาพูดว่าเจออะไรบ้างแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ก็จะมาพูดในรายการเรื่องเล่าชวนหลอนนะ ทุกคนเรื่องของเรื่องนะ มันเป็นยังไงรู้ไหม เรื่องของเรื่องคือไม่เคยไป ไม่เคยไปกู่เจ้าหลวงวัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่นะ ไม่เคยไปนะ ไม่เคยไปตั้งแต่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่เคยไปเข้าร่วมกับพิธีกับเจ้านายเชียงใหม่เนาะ กับณเชียงใหม่เนาะ แต่มีโอกาส มีโอกาสได้ไป เพราะว่าอย่างที่บอกบอกว่าเราเป็นลูกหลาน ลูกหลานเจ้านายฝ่ายเหนือ เนาะ อย่างที่บอกว่าเราเป็นลูกหลานเจ้านายฝ่ายเหนือ เราก็ได้มาบอกว่า มาบอกว่ามันรู้สึกยังไงกับการไปครั้งแรกของเราแล้วเราเจออะไร เรื่องแรกนะ ทุกคนรู้หรือเปล่า วันที่ไปกู่เจ้าหลวงอะ วันนั้นอะเป็น เป็นวันที่แบบจากที่กำลังเดินทางออกไปอะ จากที่กำลังเดินทางออกไปแบบ จากวันที่มันแบบท้องฟ้ามันครึ้มๆอะ แล้วแล้วกลับมาไปถึงแล้วแบบท้องฟ้ามันโปร่งอะ แล้วมันสามารถอัดคลิป อัดคลิปหรือทำรายการได้อะ ลองคิดดูสิ มันสามารถอัดคลิปหรือทำรายการได้ ลองคิดดูสิ แล้วทุกคนลองคิดดูสิว่าไปครั้งแรกอะ ไปครั้งแรกแล้วมันจะบังเอิญยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ เรื่องของเรื่องก็คือก่อนที่เราเดินทางไปเนี่ย เดินทางไปเนี่ย ก็ได้ไป เจอกู่เจ้าหลวง กู่แรกก็คือกู่ของเจ้าดารารัศมี แล้วก็เราเดินถัดมาก็จะเป็นของพลตรีเจ้าราชบุตรวงตะวันณเชียงใหม่เนาะ แล้วก็เดินต่อไปก็เป็นของเจ้าบัวผัดเนาะ เจ้าบัวผัดณเชียงใหม่ แล้วก็เดินต่อไปก็เป็นของเจ้าอุสาณเชียงใหม่ แล้วก็ บังเอิญ บังเอิญเราเดิน เราเดินไปแล้วเราไป ชะงักไปถ่าย หยุดถ่ายอยู่ที่เจ้าอินทนนท์ณเชียงใหม่ ก็อยากที่ทราบๆกันอยู่ว่า อาร์ตเป็นลูกหลานของเจ้านายฝ่ายเหนือเนาะ ก็เป็นของทางเจ้า เจ้าสุคันธาณเชียงใหม่กับเจ้าทิพวรรณณเชียงตุงเนาะ ก็เป็นลูกหลานสนิทใกล้ชิดเนาะ ลูกหลานสนิท ทางสายเลือดเนาะ แล้ววันที่ไปอ่ะวันที่ไปคือไปหยุดไปหยุดอยู่ตรงกู่กู่เจ้าหลวงกู่กู่ของเจ้าอินทนนท์นะเชียงใหม่แล้วรู้ไหม ว่าอะไร เจ้าอินทนนท์นะเชียงใหม่เป็น สามีของเจ้าสุคันธานะเชียงใหม่อะทุกคนทำไมมันบังเอิญอย่างเงี้ยลองคิดดูสิทำไมมันบังเอิญอย่างเงี้ยลองคิดดูสิใช่ไหมอ่ะ แล้ววันวันที่ไปวันที่เดินเข้าไปอ่ะรู้สึกแบบ รู้สึกไม่มีอะไรน่ากลัวนะเพราะว่าเราคิดว่าเป็นญาติญาติเราไงคิดว่าเป็นญาติญาติเราเป็นเป็นคุณตาคุณยายคุณย่าคุณทวดอะไรอย่างเงี้ยไปก็เดินเข้าไป แล้วก็ได้ไปหยุดอยู่ตรงกู่เจ้าอินทนนท์นะเชียงใหม่ ก็เจ้าอินทนนท์เป็น สามีของเจ้าย่าสุคันธานะเชียงใหม่เนาะ ก็เป็นอะไรที่มัน แปลกแล้วก็เป็นอะไรที่มัน รู้สึกเหมือนกับว่าแบบเจ้าย่าบอกเจ้าย่าบอกให้เราว่า เดินมาไหว้ตรงนี้นะย่าอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยพูดแล้วขนลุกเห็นไหมพูดแล้วขนลุกอ่ะ พูดแล้วขนลุกอ่ะว่าเฮ้ยทำไมเรื่องมันเป็นบังเอิญขนาดนี้แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาคลิปมาเอาลงให้ดู เอาแยกจากรายการหรือว่าจะเอาถ่ายทำตอนรายการนั่นแหละเอามาให้ดูนะ ว่า ไปหยุดอยู่ตรงกู่เจ้าอินทนนท์จริงๆแล้วก็บอกว่าอุ๊ยขอกลับละขอกลับละเดี๋ยวจะกลับไปละเพราะว่าหากู่ของเจ้าย่าสุคันธาไม่เจอก็จะกลับละอะไรอย่างเงี้ยก็เดินออกมาแล้วก็ได้ไหว้ได้ไหว้บรรพชนหรือบรรพบุรุษทุกคนที่อยู่ในกู่นั้นกู่เจ้าหลวงก็บอกว่าตอนนี้ลูกหลานได้มาลูกหลานได้มา มาหาแล้วนะลูกหลานได้มาหาแล้วนะจากที่ไม่เคยมาเลยก็ได้มาหาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปรากฏว่าลมเย็นๆพัดผ่านมาเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าแบบเฮ้ย มันมันแปลกๆนะเหมือนกับว่าแบบเฮ้ย คุณคุณย่าเรารับรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย นะทุกคนมันก็เป็นเรื่องอะไรที่มัน พูดแล้วมันถ้าไม่ใช่ถ้าไม่เจอกับตัวเองแล้วมันสัมผัสสัมผัส มันไม่รู้จะบอกยังไงถ้าไม่เจอกับตัวคุณเองถ้าคุณเจอคุณถึงจะรู้อะว่าเป็นยังไงอะ เจอผีจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เป็น ย่าย่าเป็นคุณย่าของอาร์ตเนาะ อย่างที่บอกอาร์ตเป็นเป็นหลานของเจ้านายฝ่ายเหนือเป็นเหลนของเจ้านายฝ่ายเหนือนะทุกคน ก็วันนี้ก็ไม่มามามาพูดถึงประสบการณ์ของการที่ได้ไป กู่เจ้าหลวงแล้วก็ได้ไปกราบคุณย่าแล้วก็ ไปเจอคุณย่าโดยบังเอิญแบบเดินไปแบบไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าคุณย่าอยู่ตรงไหนนะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากู่คุณย่าอยู่ตรงไหนนะคือเดินไป เดินไปด้วยความรู้สึกเราอะแล้วก็ไปเจอจริงๆอะลองคิดดูสิ งั้นก็แสดงว่า กู่เจ้าหลวงเชียงใหม่ทุกคนหรือ ทุกคนทุกองค์ยังอยู่ปกปักรักษา เมืองเชียงใหม่อยู่นะทุกคนแสดงว่ายังปกปักรักษาเมืองเชียงใหม่โอ้พูดแล้วขนลุกเห็นไหมพูดแล้วขนลุกเลยอะแสดงว่าคุณย่ารับรู้เนาะคุณย่ารับรู้ถึงเรื่องนี้พูดแล้วขนลุกนะ พูดแล้วขนลุกก็ อยากฝากบอกทุกคนว่า ถ้าใครไม่ไปสัมผัสใครไม่ไป ด้วยตัวเองจะไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะปิดรายการเพียงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบาย